ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 24 ธันวาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ บ่ายโมงนี้กันดีกว่าเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ด่วนเลยนะข่าวร้ายทีมชาติไทยก่อนจะบุกสนามหญ้าเทียมดวลฟิลิปปินส์รอบรองชนะเลิศนัดแรกโดยงานนี้เปิดปิดฉากอาเซียนคัพนะฮะเมื่อกลายเป็นข่าวร้ายสำหรับทีมชาติไทยในศึกอาเซียนคัพ 2024 ไปแล้วเมื่อทางด้านของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาเพลย์เมคเกอร์คนสำคัญต้องปิดฉากทัวร์นาเมนต์ก่อนเวลาอันควรเนื่องจากว่าอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าจากการฝึกซ้อมก่อนหน้านี้อาการดังกล่าวนั้นจำเป็นต้องใช้เวลาพักฟื้นหลายสัปดาห์ซึ่งทำให้เขาหมดสิทธิ์ลงเล่นในสนามรอบรองชนะเลิศและก็รอบชิงชนะเลิศหากทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบไปได้ส่งผลให้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยเหลือผู้เล่นใช้งานเพียงแค่ 25 คนสำหรับโปรแกรมที่เหลืออยู่ ในด้านของข่าวดีเบนจามินเจมส์เดวิสก็ที่บาดเจ็บจากเกมแรกกับทางด้านของติมอร์เลสเต้ได้กลับมาฝึกซ้อมตั้งแต่ก่อนเกมกับกัมพูชาแล้วแม้ว่าจะยังไม่ได้มีชื่อในเกมนั้นส่วนสุภโชคสารชาติกำลังฟื้นตัวจากปัญหาความฟิตและก็มีแนวโน้มว่าจะพร้อมลงสนามช่วยทีมในรอบรองชนะเลิศซึ่งงานนี้ทีมชาติไทยมีโปรแกรมสำคัญที่จะไปเยือนฟิลิปปินส์ในวันที่ 27 ธันวาคมก่อนจะกลับมาเล่นในบ้านที่สนามราชมังคลากีฬาสถานวันที่ 30 ธันวาคมในการแข่งขันรอบรองชนะเลิศที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็น่าเสียดายนะครับที่ทีมชาติไทยไม่ได้เห็นเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาร่วมลุยไปด้วยกันในศึกครั้งนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงด่วนเลยนะเปิดจำหน่ายบัตรเข้าชมทีมชาติไทยรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานโดยกันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดบัตรเชียร์ช้างศึกเปิดขายวันพรุ่งนี้เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปโดยไทยทิคเก็ตเมเจอร์เปิดขายบัตรเกมเหย้าทีมชาติไทยสู้ศึกอาเซียนคัพ 2024 รอบรองชนะเลิศพบกับฟิลิปปินส์ในวันที่ 15 ธันวาคมเวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปโดยโปรแกรมทีมชาติไทยในศึกชิงแชมป์อาเซียน 2024 รอบรองชนะเลิศนั้นโดยนัดแรกเนี่ยจะออกไปเยือนฟิลิปปินส์ณสนามเรชาวเมโมเรียนในวันที่ 17 ธันวาคมเวลา 20 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยก่อนจะกลับมาเปิดบ้านรับฟิลิปปินส์นัดที่ 2 ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานวันที่ 30 ธันวาคมเวลา 20 นาฬิการาคาบัตรอยู่ที่ W1 ราคา 500 บาท E1 ราคา 400 บาท W2 ราคา 300 บาท E2 ราคา 250 บาท S ราคา 200 บาท N ราคา 200 บาท และก็ Away ราคา 500 บาทครับโดยราคาบัตรยังไม่รวมค่าบริการไทยทิคเก็ตเมเจอร์อีกใบละประมาณ 30 บาท เรียกว่าเด็กไทยที่มีความสูงเกิน 100 เซนติเมตรจะต้องมีบัตรเข้าชมเกมการแข่งขันและขอความร่วมมือนะฮะท่านทุกท่านไม่ถ่ายรูปหน้าการจองหรือบัตรเข้าชมเกมการแข่งขันของท่านเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนำไปแอบอ้างในครั้งนี้ซึ่งช้างศึก member ซื้อบัตรได้ที่ส่วนลดพิเศษ 5% คนละไม่เกิน 10 ใบ สำหรับศึกอาเซียนคัพจัดมาทั้งหมด 14 ครั้งทีมที่ได้แชมป์มากที่สุดก็คือไทย 7 ครั้งตามมาด้วยสิงคโปร์ 4 ครั้งเวียดนาม 2 ครั้งและก็มาเลเซีย 1 ครั้งโดยที่ทุกทีมที่ทีมชาติไทยลงสนามถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง 32 AIS Play YouTube VG Sport Facebook นกพลัสและก็ True Sport 2 ช่อง 667 ในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงด่วนเลยนะเมื่อไดกิสุนะน้องรักของชนาธิปสงกรสินแยกทางกับพนักของซัปโปโรร่วมทีมยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่น โดยการนี้ดำเนินทางด้านของไดกิซุงะนะฮะแข้งชาวญี่ปุ่นวัย 26 ปีและก็เป็นน้องรักของเจ้าเจชนาธิปสงกรสินรวมถึงเพื่อนร่วมทางของทีมสุภโชคสารชาติเตรียมตัวนะฮะที่จะเริ่มต้นบทใหม่ในเส้นทางอาชีพการค้าแข้งหลังย้ายไปร่วมทีมซานเฟรเช่ฮิโรชิมาในศึกเจวันลีก 1 ในฤดูกาลหน้าซึ่งการย้ายทีมครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่คอนเซซัปโปโรไม่สามารถรอดตกชั้นได้ในฤดูกาลที่ผ่านมาและเป็นการปิดฉากเส้นทางกับไดกิกับทีมของเขาที่อยู่มาตั้งแต่อายุ 10 ปีรวมระยะเวลายาวนานมากถึง 16 ปีและก็ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในอาชีพของเขาสำหรับซานเฟรเช่ฮิโรชิมาถือเป็นทีมที่มีประวัติศาสตร์ในศึกเจลีกและก็มีมาตรฐานการเล่นที่สูงการย้ายไปร่วมทีมใหม่จึงเป็นโอกาสสำคัญที่ไดกิจะได้แสดงศักยภาพอีกครั้งในลีกสูงสุดของญี่ปุ่นและก็มีโอกาสจะลุ้นถึงแชมป์ในครั้งนี้เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้จะได้เห็นอะไรดีๆอย่างแน่นอน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงมาเปิดทางด้านของ Head to Head สถิติทัพช้างศึกทีมชาติไทยก่อนจะดวลกับฟิลิปปินส์รอบรองชนะเลิศนัดแรกกันสักหน่อยเป็นยังไงนะเมื่องานนี้ความเคลื่อนไหวก่อนเกมรอบรองชนะเลิศศึกฟุตบอลอาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ 2024 ทีมชาติไทยยุค New Gen ภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาสดาอิชิอิการแข่งขันรอบรองชนะเลิศนัดแรกทีมชาติไทยจะต้องบุกไปเยือนทีมชาติฟิลิปปินส์ณสนามบริชาเมโมเรียลสเตเดียมสนามหญ้าเทียมวันที่ 17 ธันวาคมนี้ โดยมาเปิดสถิติกันระหว่างทีมชาติไทยชุดใหญ่พบกับทีมฟิลิปปินส์ 5 นัดหลังสุดกันสักหน่อยนะฮะ ปรากฏว่าไทยชนะไป 4 เสมอ 1 ครั้ง คือ 11 ตุลาคมไทยชนะฟิลิปปินส์ไป 3-1 26 ธันวาคมไทยชนะฟิลิปปินส์ไป 4-0 16 ธันวาคมฟิลิปปินส์แพ้ไทย 1-2 21 พฤศจิกายนฟิลิปปินส์เสมอไทย 1-1 และก็ 25 พฤศจิกายนฟิลิปปินส์แพ้ไทยไป 0-1 ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรก็ฝากไปให้กำลังใจกับทางด้านของทีมชาติไทยในศึกครั้งนี้กันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงช้างศึกช้อมหญ้าจริงด้านกฤษดาเผยพร้อมทำเต็มที่หากว่าได้รับโอกาสนะ โดยทีมชาติไทยฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องส่วนด้านกฤษดาไม่เสียดายที่ยังไม่มีโอกาสในการลงสนามมองได้เรียนรู้และก้าวพัฒนาแท็กติกโค้ชเพื่อพัฒนาตนเองโดยกันนี้เวลา 10 นาฬิกาณ BG Training Center จังหวัดปทุมฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่ลงฝึกซ้อมต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2024 หรือว่าอาเซียนมิตซูบิชิเอเลคทริกคัพ 2024 รอบรองชนะเลิศนัดแรกพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์วันที่ 27 ธันวาคมนี้ซึ่งการฝึกซ้อมในครั้งนี้มาสดาอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนำนักเตะกลับมาลงฝึกซ้อมสนามหญ้าจริงโดยเน้นไปที่การสร้างความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อและก็ยิงประตูรวมถึงการสร้างความสัมพันธ์ภายในทีมใช้เวลา1ชั่วโมง30นาทีโดยกฤษดานนทรัตน์กองหลังของทัพแข้งเทพเองนั้นเปิดใจหลังทีมเข้ารอบในศึกอาเซียนคัพครั้งนี้บอกว่า ผมรู้สึกดีใจที่โค้ชอิชิอิให้โอกาสมาเรียกเข้าแคมป์ในครั้งนี้กับการชิงแชมป์อาเซียนผมเองนั้นก็ยังไม่เคยได้มีโอกาสลงสนามเลยถือว่าเป็นการเก็บประสบการณ์เรียนรู้แท็กติกของโค้ชเพื่อพัฒนาตนเองต่อไปโดยโค้ชเองก็ได้เน้นย้ำในเรื่องของระบบแท็กติกของทีมให้เข้าใจมากกว่านี้ทีมชุดนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะเพราะมีนักเตะเก่งๆหลายคนผมก็พยายามจะเก็บประสบการณ์และก็พัฒนาตนเองจากพวกรุ่นพี่และโค้ชให้ได้มากที่สุดผมคิดว่าฟิลิปปินส์เป็นทีมที่ดีมีนักเตะจากไทยลีกด้วยผมได้ดูเกมที่แล้วพวกเขาก็สู้กับอินโดนีเซียได้ดีเราต้องไม่ประมาทในการเจอกับพวกเขาส่วนตัวแล้วหากว่ามีโอกาสในการลงเล่นจะทำหน้าที่ของตนเองได้ดีที่สุดนะฮะตามที่โค้ชได้รับมอบหมายผมหวังว่าเราจะเก็บชัยชนะกลับมาได้ซึ่งก็เป็นเป้าหมายในเกมทุกๆเกมที่เราลงแข่งขันโดยการเล่นสนามหญ้าเทียมแตกต่างจากหญ้าจริงพอสมควรและก็เสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บด้วยเช่นเดียวกันรวมถึงมีจังหวะต่อบอลที่กระดอนด้วยซึ่งอาจจะส่งผลค่อนข้างจะเยอะเพราะบอลจะไม่ค่อยไปข้างหน้าทางโค้ชน่าจะห่วงเรื่องอาการบาดเจ็บที่มีความเสี่ยงต่อตัวนักเตะจึงให้กลับมาซ้อมสนามหญ้าจริงสำหรับทีมชาติไทยจะทำศึกชิงแชมป์อาเซียน 2024 รอบรองชนะเลิศนัดแรกที่จะออกไปเยือนทีมชาติฟิลิปปินส์ณ ริชาเมโมเรียลสเตเดียมวันที่ 27 ธันวาคมเวลา 20 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยกับการมาเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติฟิลิปปินส์นัดที่ 2 ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานวันที่ 30 ธันวาคมเวลา 20 นาฬิกาโดยทั้งสองนัดถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง 32 AIS Play YouTube BG Sport Facebook นพรัตน์แล้วก็ True Sport 2 ของช่อง 667 ในขณะนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสุพนัทเหมือนตาชี้ ขึ้นอันดับท็อปอันดับ 1 นักเตะสร้างโอกาสสูงสุดในศึก AFF Cup 2024 โดยกันนี้เจ้าหนูสุพนัทเหมือนตาดาวรุ่งทีมชาติไทยในวัย 22 ปี ร่างทองของจริง ขึ้นอันดับ top one นักเตะสร้างโอกาสในการพาทีมได้ประตูมากที่สุด หลังผ่านการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มศึกฟุตบอลอาเซียนมิตซูบิชิเอเล็กทริกคัพ 2024 โดยสุพนัทเหมือนตาก็สร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมกับทีมชาติไทยยุค New Gen ภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาสดาอิชิอิ โดยการนะฮะทำไปถึง 3 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ขึ้นท็อปผู้เล่นที่มีส่วนร่วมกับการทำประตูเป็นอันดับที่ 1 ของการเล่นการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มมากที่สุดถึง 7 ครั้ง และไม่เพียงเท่านั้นสุพนัทยังกลายเป็นนักเตะหนึ่งเดียวที่คว้ารางวัล MTOM หรือว่าผู้เล่นทรงคุณค่ามากที่สุดถึง 3 ครั้งกันด้วย จากการลงสนาม 4 นัดในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 24 ธันวาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ